แม่คนเขมรนี่ชอบซะเหลือเกินนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของประเทศไทยล่าสุดได้ออกมาแสดงความกังวลนะครับว่าถ้าหากรัฐบาลไทยเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยแล้วโครงการแลนด์บริดจ์มันจะได้ไปต่อหรือเปล่าและถ้าหากไม่ได้ไปต่อมันจะส่งผลกระทบอะไรกับพวกเขาบ้างก็ครับสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงนะแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยนะครับแต่ว่าไม่ใช่เรื่องของภายในประเทศเขานะมันเป็นเรื่องของพี่ไทยเรานี่แหละ คืออย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับณปัจจุบันนี้เนี่ยประเทศไทยก็ได้เปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีจากนายเศรษฐาทวีสินกลายเป็นอุ๊งอิ๊งชินวัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วความกังวลเนี่ยว่าโครงการที่เป็นโครงการเก่าของนายกรัฐมนตรีคนเก่าจะมีการสานต่อหรือเปล่านะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการเงินดิจิตอลที่เท่าที่นะเช็คข่าวเนี่ยล่าสุดเขาบอกว่าคงจะเดินหน้ากันต่อนะครับใครที่ต้องการเงินหมื่นเข้ากระเป๋าเนี่ยก็รอรับกันได้เลย ส่วนโครงการอื่นๆก็คงจะต้องรอติดตามสถานการณ์กันต่อไปโดยเฉพาะโครงการแลนด์บริดจ์ที่ถือว่าเป็นโครงการใหญ่ที่สุดที่ประเทศไทยเคยคิดจะสร้างนะครับโดยจะเป็นการสร้างทางเชื่อมในบริเวณจังหวัดทางโซนภาคใต้เขาใครที่อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็ลองไปหาข้อมูลดูเองกันละกันนะครับเพียงแต่เรื่องนี้เนี่ยทันทีที่มีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีได้มีประชาชนทางภาคใต้เนี่ยออกมาคัดค้านโครงการนี้ในทันทีนะครับก็เลยไม่รู้ว่าสรุปแล้วเนี่ยโครงการแลนด์บริดจ์จะได้ไปต่อหรือเปล่าซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางประชาชนชาวไทยอาจจะไม่ค่อยให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับเพราะโครงการแลนด์บริดจ์มันยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นเท่านั้นแต่กลับกลายเป็นว่าประเทศข้างเคียงอย่างกัมพูชาดันสนใจเรื่องนี้เป็นอย่างมากเนื่องจากพวกเขาคิดว่าถ้าประเทศไทยมีแลนด์บริดจ์แล้วเนี่ยมันจะส่งผลดีไปถึงประเทศของพวกเขาด้วย ประมาณว่าจะเข้ามาขอขนถ่ายสินค้าผ่านประเทศไทยอะไรประมาณนั้นแหละซึ่งมันก็เลยทำให้ประชาชนชาวกัมพูชาเนี่ยค่อนข้างที่จะกังวลนะครับว่าเอ๊ะประเทศไทยเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีแล้วสรุปโครงการแลนด์บริดจ์พวกเขาจะทำต่อหรือเปล่าแถมได้มีการเอาไปเปรียบเทียบกับโครงการการขุดคลองฟูนันเตโชของพวกเขาด้วยนะครับว่ามันไม่น่าที่จะถูกล้มลงได้เพราะโครงการแลนด์บริดจ์ถือว่าเป็นโครงการที่ได้มีการวางแผนกันมายาวนานมากๆแล้วก็เริ่มมีการนับหนึ่งกันไปบ้างแล้วลักษณะมันก็จะคล้ายๆกับคลองฟูนันเตโชของพวกเขานั่นแหละถึงแม้ในช่วงแรกๆจะมีการคัดค้านจากทางประชาชนแต่ยังไงซะถ้าทางรัฐบาลตัดสินใจที่จะทำก็คงจะไม่มีใครไปขวางทางได้ อย่างไรก็ตามนะครับในขณะเดียวกันยังมีสื่อจากประเทศสิงคโปร์ที่จับตามองถึงโครงการแลนด์บริดจ์นี้อีกเช่นเดียวกันเนื่องจากพวกเขาจะเสียผลประโยชน์อย่างมากถ้าหากประเทศไทยทำแลนด์บริดจ์สำเร็จลุล่วงนะครับแล้วสิงคโปร์เนี่ยก็พยายามหลายต่อหลายครั้งที่จะหาข้ออ้างมาขัดขวาง แต่ในช่วงหลังๆดูเหมือนกับว่าทางไทยเราจะไม่ค่อยฟังทางสิงคโปร์เขาเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าความคืบหน้าล่าสุดมันเป็นอย่างไรนะถ้าหากใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงก็คอมเมนต์บอกให้น่าทราบด้วยกันละกันอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นของคนเขมรแบบเต็มๆกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่าประเทศไทยเนี่ยได้เปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีเป็นอุ๊งอิ๊งแล้วแล้วก็ไม่แน่ใจว่าโครงการแลนด์บริดจ์จะได้ไปต่อหรือเปล่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าจริงๆโครงการแลนด์บริดจ์ถือว่าเป็นโครงการที่สร้างผลประโยชน์ให้กับประเทศในโซนอาเซียนนะแล้วทำไมสิงคโปร์ถึงอยากจะให้ล้มเลิกโครงการนี้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอยากให้โครงการแลนด์บริดจ์ของประเทศไทยนั้นสำเร็จเพราะจะสร้างผลประโยชน์มหาศาลให้กับกัมพูชาด้วยซึ่งจากคอมเมนต์เมื่อกี้ก็มีคนเขมรมาตอบด้วยนะครับเพราะบอกว่ากัมพูชาจะได้ประโยชน์อะไรเพราะเราไม่ได้เป็นประเทศที่ส่งสินค้าออกไปขายต่างประเทศเป็นหลักนะเราจะได้ประโยชน์ก็ต่อเมื่อในอนาคตเราสามารถส่งสินค้าออกไปขายต่างประเทศให้กับประเทศอื่นๆได้ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นจีนเกาหลีคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าโครงการนี้สำเร็จสิงคโปร์จะเสียรายได้อันมหาศาลคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโครงการนี้ไม่น่าจะสำเร็จง่ายๆเพราะได้รับการต่อต้านจากประชาชนทางภาคใต้ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนอิสลามแถมในตอนนี้ภาคใต้ของไทยก็ยังถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างอันตรายมีกลุ่มโจรติดอาวุธเยอะแยะไปหมดคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านายกคนเก่าโดนเปลี่ยนออกเพราะเขาต้องการที่จะทำให้โครงการนี้สำเร็จนั่นแหละคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโครงการนี้เกิดขึ้นยากมากๆสิงคโปร์ใช้เงินหลายล้านดอลลาร์ต่อปีเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้รัฐบาลไทยนั้นประสบความสำเร็จในการสร้างแลนด์บริดจ์แต่ในเวลาเดียวกันประเทศไทยก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะผลักดันโครงการแลนด์บริดจ์ให้สำเร็จถ้าหากมันสำเร็จพวกเขาจะได้กำไรมหาศาลคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าโครงการแลนด์บริดจ์มันคล้ายๆกับการขุดคลองฟูนันเตโชของกัมพูชาเลยเราขุดคลองฟูนันเตโชเราก็ได้รับการต่อต้านจากทางเวียดนามประเทศไทยพวกเขาทำแลนด์บริดจ์ก็ได้รับการต่อต้านจากสิงคโปร์คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสิงคโปร์ไม่สนับสนุนไม่ต่างจากเวียดนามที่ไม่สนับสนุนคลองฟูนันเตโชนั่นแหละคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมจะต้องไปกังวลเกี่ยวกับเรื่องราวของคนอื่นเอาเรื่องราวในประเทศให้มันรอดก่อนไหมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสะพานแลนด์บริดจ์อาจจะไม่ได้เป็นผลประโยชน์ต่อกองเรือพาณิชย์ยักษ์ใหญ่ในเอเชียทั้งหมดแต่มันจะมีประโยชน์ทันทีถ้าเกิดสงครามในทะเลจีนใต้มันจะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่ต่างชาติสามารถส่งสินค้าเข้าไปที่ประเทศไทยได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฟันธงได้เลยว่าโครงการแลนด์บริดจ์จะไม่เกิดขึ้นเนื่องจากว่าประเทศไทยนั้นมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสามชายแดนภาคใต้ที่พวกเขานั้นต้องการที่จะแยกจังหวัดออกจากประเทศไทยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยได้โทรไปถามอเมริกาหรือยังว่าให้พวกเขาทำหรือเปล่าคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยเอะอะอะไรก็ออกมาประท้วงจนกลายเป็นเรื่องปกติของพวกเขาไปแล้วคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าประเทศไทยทำสำเร็จพวกเขาจะกลายเป็นประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในเอเชียคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสนับสนุนให้รัฐบาลไทยทำโครงการนี้ให้สำเร็จถ้าหากสำเร็จแล้วคิดง่ายๆแค่ห้าปีพวกเขาก็จะได้ทุนคืนแถมมีประโยชน์ทางทหารอีกต่างหากเพราะสามารถนำทหารเรือไทยนั้นเสริมชายแดนทั้งสองฝั่งได้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจะช้าจะเร็วยังไงเชื่อมั่นว่าประเทศไทยยังไงก็จะทำโครงการนี้ให้สำเร็จเพราะพวกเขาไม่ต้องการเสียผลประโยชน์ใดๆให้กับประเทศอื่นไปมากกว่านี้อีกแล้วอ่าก็เอาความคิดเห็นของคนคอมเมนต์ไปฟังกันประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับคอมเมนต์ก็จะแบ่งออกเป็นสองฝั่งอย่างชัดเจนนะ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยก็ว่าได้ ฝั่งหนึ่งก็คิดว่าโครงการแลนด์บริดจ์ของไทยเนี่ยน่าจะได้ไปต่อนะครับซึ่งถ้าหากได้ไปต่อจริงๆเนี่ยมันก็จะส่งผลดีไปถึงพวกเขาด้วยคือพอนะเล่ามาถึงตรงนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแลนด์บริดจ์มันทำที่ประเทศไทยไม่ใช่หรอแล้วทำไมถึงส่งผลดีไปถึงที่เขมรนู่นด้วยล่ะก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเขมรเนี่ยพวกเขาน่าจะมีโครงการที่จะส่งออกสินค้าภายในประเทศออกไปให้ได้มากกว่านี้ในอนาคตนะครับซึ่งถ้าหากไทยทำแลนด์บริดจ์สำเร็จแล้วเนี่ยพวกเขาก็คงจะมาขอใช้พื้นที่ในการส่งออกสินค้าของพวกเขาไปขายต่อในประเทศอื่นๆต่อไปซึ่งรัฐบาลไทยเนี่ยก็คงจะไม่มีปัญหาแต่อย่างใดกับเรื่องนี้นะครับเพราะยังไงหากมีการขอใช้เส้นทางก็คงจะต้องเก็บภาษีอยู่แล้วนะครับและมันก็เป็นเรื่องปกติเหมือนกันกับที่ณปัจจุบันนี้เวียดนามกำลังทำอยู่นั่นเองคือเวลาที่กัมพูชาจะขนสินค้าเข้าหรือว่าสินค้าออกเนี่ยพวกเขาจะต้องค้นผ่านทางเวียดนาม ซึ่งถ้าแลนด์บริดจ์นี้เสร็จนะครับพวกเขาหรือว่าคนเขมรนะก็จะมีตัวเลือกว่าจะผ่านทางเวียดนามหรือว่าผ่านทางฝั่งไทยมันจะคุ้มค่ามากกว่ากันนะครับส่วนอีกครึ่งนึงเนี่ยก็คือคิดว่าแลนด์บริดจ์เนี่ยมันไม่น่าที่จะสำเร็จได้หรอกเพราะประเทศไทยกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้คือเรื่องนี้เนี่ยจริงๆมันก็เป็นปัญหามายาวนานมากๆแล้วนะแต่ก็ไม่สามารถแก้กันได้สักทีนะครับก็ไม่รู้ว่าหากแก้ปัญหานี้ไม่ได้แล้วไทยจะสามารถสร้างแลนด์บริดจ์ได้หรือเปล่าอันนี้ก็คงจะต้องรอติดตามสถานการณ์กันต่อไป แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะเดินหน้าต่อโครงการแลนด์บริดจ์นี้เป็นโครงการแรกๆเลยหรือเปล่าแต่ถ้าถามว่าแล้วสรุปโครงการแลนด์บริดจ์นี้จะได้ทำหรือเปล่าคือโครงการนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเริ่มทำไปบางส่วนแล้วนะครับพวกถนนหนทางอะไรแบบนี้เนี่ยเหลือแต่แค่เส้นทางน้ำเท่านั้นนะครับที่ในตอนนี้ยังมีปัญหากันอยู่ซึ่งถ้าหากตกลงกันได้แล้วก็คงที่จะได้ทำกันแบบเต็มที่กันสักทีแต่ก็ไม่รู้ว่าจะตกลงกันได้เมื่อไหร่นะครับแต่นะฟันธงไม่ช้าก็เร็วยังไงไม่รู้ว่าจะอีกกี่สิบปีหรือร้อยปียังไงโครงการแลนด์บริดจ์มันก็จะเกิดขึ้นชัวร์ๆอ่ะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็รบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยกันละกันนะครับส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยกันแล้วกันสวัสดีและสวีดัสครับ